โอ้โห นานๆจะลงมาสวนเยอบีร่าของแม่เรานะคะ สวยมากเลยค่ะ ซึ่งแม่ของเรานะคะ ชอบดอกเยอบีร่ามากเลยนะคะ นี่สีขาวสวยสดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้นะคะ เราจะพาเข้าสวนดอกไม้เราอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ดอกเยอบีร่านะคะ ซึ่งเราได้ปลูกไว้ได้เยอะมาก คือเราซื้อมาปลูกตั้งแต่ถุงหนึ่งมีประมาณ 2-3 หน่อเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะคือเริ่มแตกกอเยอะมากเลยค่ะ คือแม่นะคะเป็นคนที่ชอบดอกเยอบีร่ามากเลยนะคะ ชอบของไทยนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าเยอบีร่าของเรานะคะ มีทั้งไทยและนอกนะคะ อันนี้แตกกอได้ใหญ่แล้วค่ะ ของเราจะมีหลายสีนะคะ แต่ที่เห็นตอนนี้ก็จะมีประมาณสีเหลืองสีส้มสีชมพูนะคะ สีขาวนี่ดูกอนะคะ ใหญ่แล้วค่ะ ส่วนดินที่เราปลูกนะคะ อันนี้เราปลูกกับพื้นดินเลยนะคะ แต่ดินที่เราปลูกคือเรายกโคกสูงเอาไว้นะคะ ต่ำ จะสูงฝ่าพื้นดินที่เราปลูกบ้านนะคะ มันจะเป็นโคกสูง ของเรามีหลายสีเลยค่ะ ดูลักษณะกอค่ะนะคะ งามค่ะ งามอยู่นะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้มันกระทบแรงมานะคะ ดอกก็จะเล็กนิดนึง อันนี้จะมีต้นพวงคามติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดนะคะ เม็ดเขาร่วงใส่กับดินไว้ มันก็เลยขึ้นค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะขุดใส่กระถาง อันนี้จะเป็นดอกตูมนะคะ เยอบีร่าแบบตูมยังไม่บาน ยังเดาสีไม่ออก น่าจะเป็นสีขาวค่ะ ส่วนกอนี้ก็เป็นสีขาวเช่นกันนะคะ เยอบีร่าพันธุ์ไทยนะคะ กลีบดอกของเขานะก็จะเล็กหน่อยนะคะ แต่ว่าจะขึ้นซ้อนกันเยอะมากเลยค่ะ ซ้อนเยอะหลายชั้นนะคะ เดี๋ยวดูกอนี้นะคะ ดอกเขาจะออกตามซอกของกอเขานะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มเลยค่ะ สะท้อนแสงสวยมากเลยค่ะ กลีบดอกเขาจะยิบๆอย่างนี้นะคะ ของไทย มีนายแบบมาโชว์ตัวอีกแล้ว จริงๆแล้วนะคะ ดินที่ปลูกนะคะ เราควรจะ ทำโคกให้เขานะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เวลาฝนตกหรือว่าน้ำขังน้ำแฉะเขาจะไม่ชอบเลยนะคะ เขาจะชอบดินร่วนซุยนะคะ ไม่ชอบน้ำขังน้ำแฉะค่ะ ถ้าเยอบีร่าของเรานะคะ เจอน้ำฝนมากๆนะคะ หรือว่า เจอน้ำขังมากแล้วเราไม่ฉีดเชื้อรานะคะ ก็เขาก็จะเน่าค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยคุมเชื้อราเขาด้วยค่ะ โดยรวมๆแล้วการเลี้ยงเขาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ อยู่แดดจัดได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะนำเยอบีร่าของไทยและพันธุ์นอกนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแตกต่างกันยังไงลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ เราก็จะพาชมสวนเยอบีร่าของเราเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ